โอ้โอ้ โอ้โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ยังหยุดเวลาอยู่เลยโอเค เมื่อกี้อาจจะหยุดเวลาอยู่นะแต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้แบบหยุดเวลาหอดหยุดเวลาเย็ดแค่ ดูโลดนี้แบบแตกกระจายหมดเลย แต่เมื่อกี้หอกหยุดเวลาโคตรเท่เลย นี่แจกมอสหอดหยุดเวลา โคตรเท่ ดูนะ จะไม่กล้าใช้เดี๋ยวมันเป็นแบบเมื่อกี้ นั่นไงโลกนี้หยุด หยุดไปทั้งอำเภอเลยโอเคหอกหยุดเวลา นะ นานเลยกว่ามันจะเลิกหยุดเวลา แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แบบไม่หยุดโอ้ไม่ใช่สิหยุดเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นจะแจกลิงก์ด้านล่างคลิปนะใจ บางทีก็จะแจกนะโอเค ก็ใช้เกมหมวดหนึ่งก็ทับอะไรก็ไม่ตายโคตรเจ๋งอะ นี่ไม่สามารถกดอะไรได้เพราะว่าเราเป็น พวกหยุดเวลานะมันเป็นหอกหยุดเวลาโยนไม่ว่าจะโดนโดนอะไรก็หยุดเวลา หยุดหมดเลย คืออันนี้โกงเราไปเล่นกับเพื่อนอะ ไอ้เด็กคน นี่เข้ามาในนี้ยังเข้ามาไม่ได้เลย โคตรเจ๋ง แค่นั้นแหละ